คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่กินผักผลไม้เยอะๆ ดื่มชาเขียว หรือกาแฟ ถึงดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพดีขึ้น เคล็ดลับอยู่ที่โพลีฟีนอล ภายใน สิบ วินาทีนี้ เราจะเปิดเผยว่าโพลีฟีนอลช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดี พร้อมกับเพลิดเพลินกับอาหารไทยแสนอร่อยอย่างส้มตำหรือชาไทยได้อย่างไร วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่าโพลีฟีนอลคืออะไร ทำไมจึงสำคัญ และวิธีการเพิ่มโพลีฟีนอลในมื้ออาหารประจำวันของคุณได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะแบ่งปันเคล็ดลับที่เหมาะกับวิถีชีวิตแบบไทยๆ คุณกินมะม่วง พริกหวาน หรือดื่มชาเขียวบ่อยไหม คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อบอกเราหน่อย
โพลีฟีนอลคืออะไร โพลีฟีนอลเป็นสารประกอบธรรมชาติที่พบในพืช ซึ่งช่วยปกป้องร่างกายจากความชราและโรคภัยไข้เจ็บ พวกมันทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ ประเทศไทยเปรียบเสมือนสวรรค์ของอาหารที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอล ยกตัวอย่างเช่น มะม่วงสุกหวาน พริกหวานกรุบกรอบในส้มตำ หรือชาเขียวหอมๆ ล้วนมีโพลีฟีนอลทั้งสิ้น โพลีฟีนอลมีมากกว่า แปดพัน ชนิด แต่ชนิดที่โดดเด่นที่สุดคือฟลาโวนอยด์ ซึ่งเป็นโพลีฟีนอลในสตรอเบอรี่ แอปเปิล และหัวหอม คุณรู้หรือไม่ว่าเพียงแค่ชาไทยหนึ่งถ้วย หรือส้มตำหนึ่งจาน ก็สามารถเพิ่มโพลีฟีนอลให้กับร่างกายได้อย่างมาก ทำไมโพลีฟีนอลถึงสำคัญ ทำไมโพลีฟีนอลถึงสำคัญ ลองนึกภาพร่างกายของคุณเป็นวัดโบราณในประเทศไทย ที่ต้องได้รับการปกป้องจากกาลเวลาและอิทธิพลภายนอก โพลีฟีนอลคือเครื่องรางที่ช่วยรักษาวัดนั้นให้คงความสดใหม่และยั่งยืน ไม่เพียงแต่เป็นสารประกอบที่ช่วยให้คุณคงความอ่อนเยาว์ แต่ยังเป็นวีรบุรุษผู้เงียบงันที่ช่วยปกป้องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน และแม้กระทั่งช่วยยืดอายุ
การศึกษาขนาดใหญ่ที่ทำการศึกษาผู้คนเกือบครึ่งล้านคนเป็นเวลาหลายปี แสดงให้เห็นว่าผู้ที่รับประทานอาหารที่มีโพลีฟีนอลสูงมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่รับประทานอาหารน้อยกว่า คุณได้ยินไหม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าหากคุณรักษานิสัยนี้ไว้ตลอดชีวิต คุณอาจมีอายุยืนยาวขึ้นอีก สองถึงสาม ปี หรือแม้แต่ปีที่เต็มไปด้วยพลังเพื่อเพลิดเพลินกับยามเช้าที่ตลาดน้ำหรือเทศกาลที่มีสีสันอย่างสงกรานต์ แต่โพลีฟีนอลไม่ได้แค่ยืดอายุคุณเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกมีสุขภาพดี และมีความสุขมากขึ้นในวันนี้อีกด้วย นักวิทยาศาสตร์พบว่าโพลีฟีนอลช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณทั้งทางร่างกายและจิตใจ ในการทดลองหนึ่ง ผู้ที่รับประทานโพลีฟีนอลจากผลไม้ผัก และดาร์กช็อกโกแลตมากขึ้น รายงานว่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น เหนื่อยน้อยลง และแม้กระทั่งนอนหลับได้ดีขึ้น หลังจากผ่านไปเพียง แปด สัปดาห์ ลองคิดดูสิว่าการเพิ่มส้มตำพริกหวานหรือชาไทยสักถ้วยลงในมื้ออาหารของคุณเป็นยาชูกำลัง ตามธรรมชาติ
ในประเทศไทย โพลีฟีนอลมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเข้ากันได้ดีกับวิถีชีวิตของเรา อาหารไทยอุดมไปด้วยผักสด ผลไม้รสหวานและชาหอมกรุ่น เมื่อคุณเพลิดเพลินกับต้มยำใส่หัวหอมและพริก หรือจิบกาแฟดำสักแก้วในช่วงพักกลางวัน คุณไม่เพียงแต่จะได้ลิ้มรสชาติเท่านั้น แต่ยังได้บำรุงร่างกายจากภายในอีกด้วย โพลีฟีนอลช่วยลดการอักเสบ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และปกป้องเซลล์จากสารอันตรายต่างๆ เช่น ฝุ่นละอองและความเครียด ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตที่วุ่นวายในกรุงเทพหรือเชียงใหม่ ยิ่งไปกว่านั้น โพลีฟีนอลยังมีประโยชน์ทางสังคมที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนในประเทศไทย การรับประทานอาหารคือวิธีที่เราสร้างสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูง อาหารที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอล เช่น ยำมะม่วงใส่ถั่วลิสงหรือสลัดผัก ไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพของคุณเท่านั้น แต่ยังสร้างช่วงเวลาแห่งความสุขบนโต๊ะอาหารอีกด้วย เมื่อคุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณจะมีพลังงานมากขึ้นในการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนต่างๆ ตั้งแต่การไปวัด การขายของในตลาด ไปจนถึงการเต้นรำในเทศกาลลอยกระทง
คุณกำลังคิดว่าฟังดูดี แต่การเพิ่มโพลีฟีนอลในอาหารของคุณมันยากไหม ไม่ต้องกังวล โพลีฟีนอลพบได้ในอาหารราคาถูกและหาได้ง่าย เช่น พริกหวาน หัวหอม และมะม่วง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปในประเทศไทย คุณไม่จำเป็นต้องร่ำรวยหรือมีวุฒิการศึกษาสูงก็สามารถได้รับประโยชน์เหล่านี้ได้ เพียงแค่เปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคุณเพียงเล็กน้อยก็ถือเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวได้ คุณเคยรู้สึกถึงความแตกต่างเมื่อรับประทานผักและผลไม้มากขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น คุณอาจผูกมิตรกับโพลีฟีนอลโดยไม่ได้ตั้งใจผ่านชาเขียวหรือสลัดจานหนึ่งโดยไม่รู้ตัว จะเพิ่มโพลีฟีนอลได้อย่างไร จะเพิ่มโพลีฟีนอลในอาหารของคุณได้อย่างไร ข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่างสิ้นเชิง หรือใช้จ่ายเงินมากมาย ด้วยสีสันและรสชาติอันโดดเด่นของอาหารไทย การเพิ่มโพลีฟีนอลในมื้ออาหารประจำวันของคุณจึงทั้งง่ายและอร่อย ลองนึกถึงเมนูที่คุ้นเคยอย่างส้มตำ ต้มยำ หรือชาไทยเย็นๆสักแก้ว ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถเป็นอาวุธที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้นได้ นี่คือคู่มือทีละขั้นตอนที่จะช่วยคุณเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้
ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกอาหารที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอล ประเทศไทยเปรียบเสมือนสวรรค์ของวัตถุดิบสดใหม่ และวัตถุดิบหลายชนิดก็อุดมไปด้วยโพลีฟีนอล เช่นกันนี่คืออาหารบางชนิดที่คุณสามารถหาได้ง่ายๆ ตามตลาดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน ผักพริกหวานสีแดงและสีเหลือง บรอกโคลี หัวหอม และมะเขือเทศ ส่วนผสมเหล่านี้เป็นดาวเด่นในอาหารอย่างส้มตำ หรือผัดผัก พริกหวานไม่เพียงแต่กรุบกรอบและอร่อยเท่านั้น แต่ยังมีฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นโพลีฟีนอลชนิดหนึ่งที่ช่วยต่อต้านริ้วรอยแห่งวัย ผลไม้ มะม่วงสุก สับปะรด สตรอเบอรี่และกล้วย มะม่วงไทยรสหวานเหมาะสำหรับทำสลัดผลไม้หรือสมูทตี้สับปะรด ซึ่งมักพบในแกงกะหรี่ ยังมีโพลีฟีนอลที่ช่วยลดการอักเสบอีกด้วย
เครื่องดื่มชาเขียว ชาไทย กาแฟดำ และน้ำทับทิม การดื่มชาเขียวในตอนเช้า หรือชาไทยในตอนบ่ายไม่เพียงแต่ช่วยให้สดชื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งโพลีฟีนอลชั้นดีอีกด้วย ถั่วและถั่วเปลือกแข็ง ถั่วแดง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และงา ถั่วแดงในขนมไทย หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์โรยบนสลัดเป็นวิธีง่ายๆ ในการเพิ่มโพลีฟีนอล เครื่องเทศและสมุนไพร ขมิ้น ขิง และผักชี ขมิ้นในแกงไทยมีสารคอร์คูมิน ซึ่งเป็นโพลีฟีนอลที่มีฤทธิ์แรง เคล็ดลับง่ายๆ เมื่อซื้อของที่ตลาด ควรเลือกผักและผลไม้สดสีสันสดใส เพราะมักจะมีโพลีฟีนอลมากกว่า คุณมีผักที่ชอบซื้อจากตลาดบ้างไหม มาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ ขั้นตอนที่สอง เพิ่มโพลีฟีนอลในมื้ออาหารประจำวันของคุณ ตอนนี้ลองนำส่วนผสมที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลเหล่านี้ไปใส่ในมื้ออาหารของคุณ นี่คือวันธรรมดาธรรมดาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอาหารไทย อาหารเช้า เริ่มต้นวันใหม่ด้วยชาเขียวสักแก้ว และสมูทตี้มะม่วงสับปะรด เพียงปั่นมะม่วง สับปะรด กะทิเล็กน้อย และน้ำแข็ง คุณก็จะได้เครื่องดื่มรสชาติอร่อยที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลสำหรับอาหารเช้าแสนอร่อย ลองข้าวเหนียวมะม่วงกับถั่วแดงโรยงา อาหารกลางวัน อิ่มอร่อยกับส้มตำพริกหวาน มะเขือเทศ และถั่วลิสง หรือจะเลือกต้มยำกุ้งใส่หัวหอม มะเขือเทศ และผักชีก็ได้ เมนูเหล่านี้ไม่เพียงแต่รสชาติอร่อยเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยโพลีฟีนอลอีกด้วย รับประทานคู่กับชาไทยสักถ้วยเพื่อประโยชน์ที่มากขึ้นของว่าง จิบเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วหรือกล้วยสุก หากอยู่ใกล้ตลาด ลองดื่มน้ำทับทิมคั้นสดสักแก้ว สดชื่นและช่วยเพิ่มโพลีฟีนอล อาหารเย็น ต้มบนอกโคลีใส่ขิงและกระเทียม หรือผัดผักรวมใส่พริกหวาน หัวหอม และบนอกโคลี หรือจะลองแกงไก่ใส่ขมิ้นและมะเขือเทศ ซึ่งเป็นอาหารไทยคลาสสิกที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลก็ได้
ขั้นตอนที่ สาม เคล็ดลับการทำอาหารเพื่อถนอมโพลีฟีนอล เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากโพลีฟีนอล การปรุงอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน นี่คือเคล็ดลับบางประการ การปรุงอาหารแบบง่ายๆ นึ่งผัด หรือรับประทานแบบดิบ เช่น ส้มตำ เพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการของโพลีฟีนอล หลีกเลี่ยงการทอดหรือปรุงสุกเกินไป เพราะความร้อนสูงอาจลดปริมาณโพลีฟีนอลได้ การจับคู่ที่ชาญฉลาด เติมน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกเล็กน้อยเมื่อผัดผักเพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมโพลีฟีนอลได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น การผัดพริกหวานในน้ำมันมะพร้าวเป็นวิธีที่ดีในการทำให้ทั้งความอร่อยและสุขภาพ ความหลากหลาย ผักและผลไม้แต่ละชนิดมีโพลีฟีนอลที่แตกต่างกัน ลองเปลี่ยนชนิดดู เช่น กินส้มตำวันนี้ ลองสลัดมะม่วงหรือซุปผักพรุ่งนี้
ขั้นตอนที่สี่ หมายเหตุสำคัญ ระวังกระเรฟรุต หากคุณกำลังรับประทานยา เช่น ยาลดความดันโลหิต หรือยาโรคหัวใจ ให้จำกัดการรับประทานเกรปฟรุต หรือน้ำกระเรฟรุต เพราะอาจส่งผลต่อการย่อยยาของร่างกาย ปรึกษาแพทย์หากไม่แน่ใจ เลือกอาหารสด ผักและผลไม้ที่ทิ้งไว้นานเกินไปจะสูญเสียโพลีฟีนอล ซื้อให้พอเหมาะกับความต้องการและเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อรักษาความสด ไม่ต้องเรื่องมาก คุณไม่จำเป็นต้องกินอาหารราคาแพงอย่างสตรอเบอรี่นำเข้า วัตถุดิบทั่วไปอย่างหัวหอม พริกหวาน หรือกล้วยจากตลาดไทยก็เพียงพอที่จะให้ประโยชน์มากมาย
ขั้นตอนที่ ห้า ความท้าทายการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี เจ็ด วัน พร้อมลองหรือยัง ลองทำความท้าทายโพลีฟีนอล เจ็ด วันดูสิ รับประทานผักและผลไม้อย่างน้อย หก ส่วนผัก สาม ส่วน ผลไม้ สาม ส่วน ทุกวัน และดื่มชาเขียวหรือกาแฟดำสักแก้ว ตัวอย่างเช่น วันที่หนึ่ง ส้มตำ สมูทตี้มะม่วง ชาไทย วันที่สอง ต้มยำ สลัดกล้วย กาแฟดำ เขียนความรู้สึกของคุณลงไปคุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น นอนหลับสบายขึ้นไหม แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น
การเสริมโพลีฟีนอลไม่ได้เป็นเพียงการดูแลสุขภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีที่ช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับอาหารไทยจานโปรดได้อย่างมีความหมายมากขึ้นอีกด้วย ตั้งแต่แผงลอยในตลาดน้ำไปจนถึงโต๊ะอาหารสำหรับครอบครัว โพลีฟีนอลพร้อมให้คุณค้นพบเสมอ คุณจะเริ่มจากอาหารจานไหนก่อน บอกเราในคอมเมนต์ได้เลย หลีกเลี่ยงการกินเกรปฟรุตมากเกินไปหากคุณกำลังใช้ยาอยู่ เพราะเกรปฟรุตอาจส่งผลต่อกระบวนการที่ร่างกายประมวลผลยาบางชนิดได้ ปรึกษาแพทย์หากไม่แน่ใจ เลือกอาหารสดที่ปรุงอย่างเรียบง่ายเพื่อรักษาโพลีฟีนอล ความท้าทาย เจ็ด วัน ลองกินผักและผลไม้ หก ส่วนทุกวันเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ เช่น ผัก สาม ส่วน และผลไม้ สาม ส่วน จดบันทึกความคิดของคุณและแบ่งปันกับเรา โพลีฟีนอลไม่ได้พบเฉพาะในอาหารราคาแพงเท่านั้น แม้แต่ส่วนผสมทั่วไปอย่างพริกหวานและหัวหอมก็มีประโยชน์ ข้อดีคือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนิสัยการกินของคุณอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่เพิ่มความคิดสร้างสรรค์เล็กน้อยเล็กน้อยให้กับอาหารไทยที่คุ้นเคยก็พอ
โพลีฟีนอลคือเคล็ดลับในการมีสุขภาพที่ดีอ่อนเยาว์และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแบบไทยๆแค่เติมมะม่วง พริกหวานหรือชาเขียวสักแก้วลงในมื้ออาหารของคุณ ก็เท่ากับว่าคุณได้ลงทุนกับสุขภาพของคุณแล้ว พร้อมลองหรือยัง เริ่มต้นด้วยเมนูที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลวันนี้ แล้วมาแชร์ผลลัพธ์กันในคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ ร่วมกัน เราจะมีสุขภาพที่ดีได้ทุกวัน ตอนนี้คุณรู้เคล็ดลับในการมีสุขภาพดีและอ่อนเยาว์ด้วยโพลีฟีนอลแล้ว ตั้งแต่ส้มตำสีสันสดใสไปจนถึงชาไทยหอมกรุ่น เพียงแค่เติมมะม่วง พริกหวาน หรือหัวหอมลงในมื้ออาหารของคุณ คุณก็จะไม่เพียงแต่ดูแลสุขภาพ แต่ยังได้เพลิดเพลินกับรสชาติอันยอดเยี่ยมของไทยอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แค่ใช้วัตถุดิบที่คุ้นเคยจากตลาดใกล้บ้านก็พอ
เริ่มต้นวันนี้ด้วย challenge เจ็ด วันของเรา ลองทานผักและผลไม้ หก ส่วนทุกวัน แล้วมาแชร์ความรู้สึกของคุณในช่องคอมเมนต์ รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นไหม ผิวของคุณกระจ่างใสขึ้นไหม เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัวของคุณ เพื่อสุขภาพดีไปด้วยกัน และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ เพิ่มเติม เราจะร่วมกันเปลี่ยนทุกมื้ออาหารให้เป็นโอกาสในการรักร่างกายของคุณ และใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างเต็มที่ในแบบไทยๆ คืนนี้คุณจะทำอาหารอะไรที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างเลย